สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบุกร้านขายส่งพิสูจน์ขนมจีบมรณะยันสะอาดชิมก่อนขายยังไม่เชื่อทำคนตายจากกรณีมีชาวบ้านกินขนมจีบที่ซื้อจากแม่ค้าเร่ขี่รถจักรยานยนต์มาขายเกือบ 20 รายเกิดอาการท้องเสียอย่างรุนแรงเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลหลายแห่งและมีหญิงสูงอายุวัย 66 ปีท้องเสียอย่างรุนแรงก่อนเสียชีวิตนั้นความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา 12:30 น.วันที่ 11 พฤษภาคมที่ตำบลเกาะไร่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นบ้านที่ทำขนมจีบส่งขายให้กับนางสาวมิ้นโดยนางสุวรรณีรูปโลกอายุ 55 ปีคนทำขนมจีบส่งขายให้กับแม่ค้าคนกลางได้พาทีมข่าวไปดูสถานที่การทำขนมจีบภายในบ้านพร้อมยืนยันว่าทุกกระบวนการทำด้วยความสะอาดและมีการป้องกันอย่างดีนางสุวรรณีกล่าวว่าตนทำขนมจีบไก่มานานเกือบ10 ปีแล้วซึ่งที่ผ่านมาก็ทำส่งขายไปหลายเจ้าแต่ช่วงนี้ด้วยสถานการณ์โควิด -19 จึงไม่ได้ไปตั้งขายที่ตลาดทำให้นางสาวมิ้นมารับขนมจีบจากที่บ้านไปขายโดยในช่วงวันพุธที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมานางสาวมิ้นได้มารับขนมจีบจากที่บ้านไปจริงจำนวน 10 กล่องในช่วงเวลา 6 โมงเช้าและมารับอีกครั้งในช่วงเวลาประมาณ 9 โมงเช้าวันดังกล่าวอีกจำนวน 5 กล่องก่อนที่ตนจะหยุดขายไปหลังจากนั้นเพราะไม่สบายนางสุวรรณีบอกอีกว่าตนขายให้กับนางสาวมิ้นมานาน 1-2 ปีแล้วโดยยืนยันว่าขนมจีบที่ตนทำไม่ได้ใส่สารกันบูดซึ่งคนแถวบ้านก็กินกันเกือบทุกคนและไม่มีคนมีปัญหาอะไรมีเพียงเคสของนางสาวมิ้นเพียงคนเดียวที่ซื้อไปในวันพุธที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมารวมไปถึงเรื่องของน้ำจิ้มที่ทำก็ทำเพียงหม้อเล็กๆในส่วนผสมตามปกติและเต็มที่ก็เก็บไว้นานสุดไม่ถึง2วันซึ่งมีการชิมก่อนขายทุกครั้งด้วยส่วนตัวไม่เครียดเพราะตนไม่ได้ทำอะไรผิดพร้อมยินดีให้ตรวจสอบโดยขั้นตอนการผลิตที่ผ่านมายืนยันว่าสะอาดปลอดภัยและใส่ถุงมืออย่างดีด้วยซึ่งปกติจะทำขายวันละประมาณ 40-50 กล่องกล่องละ 7 ลูกและจะขายส่งในราคากล่องละ 17-18 บาทด้านนางคณิษฐาเพ็ญศรีอายุ 70 ปีซึ่งเป็นผู้ช่วยทำขนมจีบบอกว่าเจ้าของร้านจ้างตนมาช่วยทำขนมจีบซึ่งจะทำกันเพียง2คนโดยให้ค่าจ้างวันละ200 บาทและการทำขนมจีบจะมีการทำแบบสดใหม่วันต่อวันโดยในแต่ละวันจะเริ่มเตรียมวัตถุดิบตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงจากนั้นจะเริ่มทำตั้งแต่ช่วงเย็นซึ่งกว่าจะนึ่งเสร็จก็ประมาณตี 3ก่อนที่ลูกค้าจะมารับขนมจีบในช่วงเช้าตั้งแต่เวลา6 โมงที่ผ่านมา โดยส่วนประกอบของน้ำจิ้มประกอบด้วยน้ำส้มสายชู ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย และพริกขี้หนู พร้อมยืนยันว่าทั้งขนมจีบและน้ำจิ้มนั้นสะอาด ไม่มีการใส่วัตถุดิบกันเสียใดๆ และก่อนทำทุกครั้งจะมีการล้างมืออย่างดี และมีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ นอกจากนี้ยังมีการสวมถุงมือทุกครั้ง ซึ่งหลังจากที่ทราบข่าวว่ามีคนเข้าโรงพยาบาล และคนเสียชีวิต ตนก็รู้สึกเสียใจ แต่ยังไม่เชื่อว่าสาเหตุมาจากขนมจีบ จึงต้องรอการตรวจสอบเสียก่อน ขณะที่นางวนิดาวงศ์สวัสดิ์อายุ 52 ปี ชาวบ้านในพื้นที่ที่กินขนมจีบล็อตสุดท้ายในวันพุธที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาบอกว่า ตนกินขนมจีบเจ้านี้มาตลอด โดยวันพุธที่ผ่านมาทางร้านทำขนมจีบแล้วมันเหลือ จึงได้แบ่งให้ตนกิน ซึ่งตนก็กินปกติ แต่ไม่มีอาการปวดท้องท้องเสียหรือเป็นอะไรเลย รวมไปถึงคนในละแวกนี้ก็เช่นเดียวกัน โดยพอเห็นข่าวว่ามีคนกินแล้วป่วยเสียชีวิต ตนก็มองว่าอาจจะเป็นที่สาเหตุอื่นหรือไม่ หรืออาจจะเป็นเพราะว่านางสาวมิ้นไปรับของเจ้าอื่นมาแล้วขายหรือไม่ เพราะว่าทางร้านนี้เขาปิดร้านตั้งแต่วันที่ 7-8 พฤษภาคมแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ